สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงวันที่1ถึง15พฤศจิกายน 2568 การงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้สิ่งที่ท่านหวังและตั้งใจทำจะประสบความสำเร็จหรือไม่มารับฟังกันได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะชาว ราศีพฤษภ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะนิ่ง ใช้ความคิดอยู่กับอะไรบางอย่าง เป็นช่วงที่เก็บตัว ไม่ถึงขั้นเบื่อหน่าย แต่ ท่านจะมีความรู้สึกว่า ท่านกำลังอยากจะคิดทบทวนกับบางสิ่งบางอย่าง กำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างส่งผลให้เวลาเลิกงานนะคะท่านจะเก็บตัวจะอยู่กับตัวเองจะใช้ความคิด เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วนะ สิ่งที่ท่านคิดไม่ใช่เป็นเพราะว่าท่านมีอารมณ์ซึมเศร้าหรือว่าเบื่อโลกนะคะแต่เกิดจากการที่ว่าท่านอยากจะทบทวนถึงสิ่งที่ผ่านมา และสิ่งที่ท่านจะเริ่มต้นทำนั้นตกลงแล้วท่านชอบหรือไม่ชอบนะคะชอบชั่วคราวหรือว่าสิ่งนี้ท่านจะจริงจังท่านจะทำให้เต็มที่ท่านจะทำให้ถึงที่สุดยังมีความลังเลใจอยู่นั่นเองค่ะฉะนั้นขอเตือนนะคะอะไรที่ยัง ไม่สำคัญก็อย่าเพิ่งตัดสินใจ ทิ้งไว้สักระยะพอผ่านพ้นช่วงนี้ไปท่านจะเก็ตท่านจะรู้ว่าอ๋อที่ไหนได้เป็นแบบนี้เองเกือบตัดสินใจไปแล้วใช่ไหมคะและต่อมาท่านเป็นคนที่นึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้วอย่าไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะให้ท่านโฟกัสณปัจจุบัน ช่วงนี้ท่านจะใช้ความคิดเยอะนะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสดใสร่าเริงนะคะทั้งๆที่ตัวท่านมีเสน่ห์คนรักและเมตตานะแต่เวลาที่อยู่คนเดียวท่านจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่านั่นเองนะคะการที่ท่านเก็บตัวก็ไม่ได้หมายความว่าท่านเบื่อเซ็งหรอกแต่อยากอยู่กับตัวเองมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตในแบบฉบับของตัวเองไม่ฝืน นะคะ การที่ท่านไม่พบเจอใครไม่ได้หมายความว่าท่านขาดความสุขนะคะแต่ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเก็บตัวบางท่านสวดมนต์นั่งสมาธิเลยนะ การงานของชาวราศีพฤษภยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ท่านทำงานเก่งฝีมือโดดเด่นโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นนักคิดนักวางแผน ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะทำงานเก่งท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายดีนะคะขายง่ายขายคล่องเลยล่ะท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านจะขายดีกว่าปกติในช่วงขายดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์วาจาเรียกทรัพย์พูดจาอะไรมักจะประสบความสำเร็จนะคะความคิดลื่นไหลยิ่งท่านนิ่งๆนะไอเดียของท่านจะเข้ามาดีมากท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีผลงานออกมาดีผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือแก้ไขกับปัญหาได้แต่สิ่งที่อยากจะขอเตือนนิดนึงก็คือว่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากให้หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่ท่านจะช่วงนี้ท่านอาจจะเก็บตัวบางท่านอาจจะเป็นเพราะว่างานรัดตัวไม่ค่อยได้มีเวลาพูดคุยกับใครหรือกำลังแอบทำอะไรบางอย่างซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะ ต่อมาท่านเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจะเกิดปาฏิหาริย์บางอย่างขึ้นกับชาว ราศีพฤษภนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องอะไร นะคะมันจะมีเรื่องทึ่งๆอึ้งๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ บางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้งานไม่คิดว่าจะสำเร็จกลับสำเร็จ คาดหวังและรอคอยสิ่งใดสิ่งนั้นจะเข้ามานะคะเป็นช่วงที่เหนื่อย แต่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเพราะว่างานยุ่งขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำงานยุ่งงานเยอะต้องทำงานตลอดเวลา นะคะแต่ข้อดีก็คือว่าผลงานดีน่าชื่นใจผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมค่ะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของชาว ราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้การเงินของท่านไม่น่าเป็นห่วงนะคะมีเงินให้ใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องมีดวงได้เงินพิเศษบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมท่านด้านการเงินและจะมีโชคลาภ บางท่านนะคะได้ทรัพย์สิน ได้บ้านได้รถท่านใดที่กำลังลุ้นและรอคอยเรื่องราวเหล่านี้อยู่จะมีเรื่องชื่นใจเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบงงๆนะคะมีดวง ถ้าท่านอยากจะขอความช่วยเหลือจากใคร ทำได้เลยจะสำเร็จต่อมานะคะถ้าท่านอยากจะทำธุรกรรมด้านการเงินทำได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จพ่อค้าแม่ขายซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนค่อนข้างที่จะดีในช่วงครึ่งเดือนแรกมีเงินเข้ามาเรื่อยๆบางท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตจากงานจากความสามารถของตัวเองด้วยนะคะถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้หรือไม่เสี่ยงได้นะคะ โชคลาภของท่านจะมาจาก บ้านรถ ที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้ลาภ และต่อมาขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นได้เงิน โดยที่ท่านไม่คิดไม่ฝันนะคะ มันจะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรก โดดเด่นมากๆนะคะเนี่ย การเงินถึงแม้ว่ารายจ่ายยังคงเยอะนะคะ มีรายจ่ายที่ไม่อยากจ่ายเข้ามา รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวสูงขึ้น แต่ก็ยังถือว่ามีเงินได้ใช้จ่ายในส่วนนั้นๆ จะมีโชคดีได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ ได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่ บางท่านจะมีโอกาสได้ไปยังสถานที่เก่าแก่โบราณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าท่านอยากจะพาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวได้ไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าบางท่านมีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมงานเยอะจังงานยุ่งจัง จะได้ไปหรือเปล่านะ หรือไม่ก็เอ๊ะทำไมรายจ่ายเข้ามาเยอะจัง จะมีเงินไปใช้จ่ายในส่วนที่ท่านอยากใช้อยากจ่ายหรือไม่ มีแน่นอนนะคะ ได้สิ่งของได้ทานอาหารอร่อย มีคนใจดีนึกถึงซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก หรือถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรท่านก็จะได้ซื้อแน่นอน มันจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามา และตัวท่านเองก็จะเป็นโชคลาภของตัวเอง โชคลาภจะมาจากตัวของท่านเองด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้าท่านมีเป้าหมายด้านการเงินทำให้ถึงที่สุดแล้วท่านจะได้เงินนั้นมา บางท่านนะคะ จะได้เงินจากการแก้ไขปัญหาด้วยนะ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ เขาทำงานผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขได้ เข้ามาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือ พอท่านช่วยเหลือแล้ว เขาก็จะให้เงินเป็นค่าตอบแทน มันจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ยังไงก็มีเงินใช้จ่ายคล่องมือ แต่ว่าอย่าประมาทด้านการใช้จ่ายก็พอนะคะ เพราะว่ามันจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆ รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่ท่านจะโชคดีนะ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีใครบางคนช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างกับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ การเงินยังเป็นเงินหมุนนะ และจะหมุนเงินหนักมากด้วย ฉะนั้นอย่าประมาท อย่าใจดี อย่าเพิ่งให้ใครกู้ยืมเงิน ระวังถูกหลอกถูกโกงโดนเอารัดเอาเปรียบจากความใจดีของตัวท่านเองนะคะ อาจจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่ายเข้ามาด้วยนั้นเนี่ย ยังไงก็ให้คิดก่อนที่จะใช้จ่ายนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัว และทำงานประจำเพียงช่องทางเดียวไม่ได้ทำงานเสริม ไม่ได้มีอาชีพเสริม ไม่ได้รับจ็อบรับงานพิเศษ ท่านจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้มากๆ แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าท่านหมุนเงินได้แต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าบางช่วงบางจังหวะรายจ่ายเข้ามาเยอะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวนะคะ มีคำว่าได้นะ แต่ว่าจะได้งานหรือได้เงินเท่านั้นเองในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ